อย่างตัวของเฟิร์สเองมุม
อืม
ครับ
มองความรักตอนนี้ของเรามันเป็นในรูปแบบไหน
มันมันเปลี่ยนมันเหมือนมันเปลี่ยนตามวัยเปลี่ยนตามความคิดของเรา
อืม
มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็ตามเขาเรียกว่าตามตามเขาเรียกว่าตามสภาพแวดล้อมที่เราอยู่อะไรเงี้ยแบบคือมันเหมือนกับว่าคนเราจริงๆมันมันเกิดมันเรียนรู้อะไรเรื่อยๆใหม่ๆเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆความรักของผมในตอนเด็กมันคือการที่แบบเราเราแค่เห็นเขาน่ารักเราชอบแต่พอโตมาเรารู้สึกว่าเราเราดูกันด้วยที่เหมือนกับว่าอ่ะ
จริงเหรอ
เราไม่ได้ดูที่หน้าตาน่ารักอย่างเดียวเราแบบคุยกันรู้เรื่องรู้สึกแบบถูกโฉลกคือมันจะเป็นใครก็ได้ขอให้อยู่แล้วแบบสบายใจอยู่ด้วยแล้วแบบเหมือนเป็น safe zone ของเราอะไรเงี้ยเราก็แบบสบายใจแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืมจ้าล่ะ
ของผมนะครับผมคิดว่าพอโตขึ้นเรากลับมองแบบกว้างขึ้นนะครับผมไม่ได้มองเป็นความรักแบบเป็นรูปแบบเดียวแล้วมันกลายเป็นความรักแบบเราสามารถแสดงความรักกับพ่อแม่ได้
อืม
กับพี่น้องกับเพื่อนหรือว่าเป็นแบบกับพี่ๆแฟนคลับก็ตามที่เขาปีอย่างปีที่แล้วเงี้ยก็ได้ส่งของมาให้เราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากอ่าแสดงการตอบกลับวาเลนไทน์ไปบ้างอะไรเงี้ยเราก็อาจจะมีสติกเกอร์ให้เขาหรือว่าเป็นลูกอมให้เขาอะไรเงี้ยกลับกลายเป็นว่าเรามองเป็นรูปแบบที่แบบเออเราให้ความรักกับทุกคนอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบรูปแบบเดียวอะไรแบบนี้ครับ
อืม
อย่างถ้าเวลาเรามีความรู้สึกดีกับคนอย่างเงี้ยเราจะมีการแสดงออกความรักยังไงหรือดูแลเขายังไงหรืออะไรแต่ละคน
อืม
เอาผมก่อนเหรอครับอ่าโอเค
เออ
เราชื่อเฟิร์สเราต้องก่อน
เราดูสายตาพี่จาด้วยหันมาตลอด
<laughs> โอเคก็ถ้าโตมาถ้าเรากับพ่อแม่เราก็จะแบบว่าคงกวาดบ้านถูบ้านให้เขาเพราะว่าแบบจริงๆผมรู้สึกว่าแม่พ่อพ่อแม่ผมภูมิใจ
กตัญญูขึ้นมาทันที
ภูมิใจมากในการทำดู
มาก เวลาเรากวาดบ้านถูบ้านเพราะว่าแบบมันแบบตอนเด็กเราไม่ค่อยทำอะไรอ่ะพี่พอโตขึ้นมาเราแบบอ่ะกวาดบ้านถูบ้านเขาหน่อยเขาแบบอุ้ยทำอะไรทำไมวันนี้แบบดีใจจังอะไรเงี้ยก็เขาก็แบบเขาก็ปลื้มจิตปลื้มใจเราพาเขาไปเลี้ยงข้าวอะไรเงี้ยโตมาก็แบบ
เออ
ก็โอเค ส่วนถ้าแบบเป็นคนที่เรารักคนที่เราชอบเราอาจจะแบบมีอะไรพิเศษพิเศษให้เขา หรืออย่างถ้าเป็นพี่ๆแฟนคลับเนี้ยจริงๆเราก็อยากมีอะไรเป็นแบบพิเศษพิเศษให้เขาเหมือนกันแบบเพราะว่าเขาก็มอบความรักให้เราแบบเยอะมากแล้วก็บ่อยแล้วก็ตลอดเวลาไม่ขาดเลยอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบถ้าเรามอบอะไรกลับมาได้ก็อยากจะมอบกลับไปครับ
อืม
อืมจ้าละครับผม
อ่าสำหรับผมนะครับผมคิดว่าเราแสดงความความรักที่แบบว่าที่เป็นเราที่แบบแสดงความจริงใจกับเราให้กับเขาอะไรเงี้ยว่าเราแบบเออเราอยากแบบให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขในตรงนั้นจริงๆอะไรแบบนี้มันกลายเป็นรูปแบบที่อาจจะจับต้องไม่ได้แต่พอมันรู้สึกแล้วมันสามารถแบบอยู่ในความทรงจำอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืม
อืม
ตาตึง
อืมอย่างวาเลนไทน์ปีนี้มีอะไรพิเศษพิเศษที่
ครับ
plan plan ไว้ไหมครับสำหรับเราทั้งคู่
นะ
อืมผมเป็นคนที่ plan น้อยเป็นคนที่ไม่ค่อย plan เป็นคนที่แบบว่าแบบคิดอะไรแล้วอยากทำเลยอะไรเงี้ยผมอาจจะแบบร้อยถึงวันใกล้ๆแล้วแบบอุ้ยอยากอยากเลยอยากทำเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันหลายอย่างหน่อยก็อาจจะต้องแบบ วันหนึ่งผมอาจจะแบบทำทีเดียวหมดอย่างเงี้ยแบบอย่างที่บอก <laughs> คือแบบเหมือนแบบเราคิดได้แล้วเราก็ทำเลย
เราขอบคุณกันและกันมาเพราะเราสองคนก็เหมือนเป็นความรักในอีกรูปแบบหนึ่งที่
ครับ
อืม
มีด้วยกันทุกวันเนี้ย
ครับผม
ขอบคุณกันและกันมาหรือว่ายังไงหรือคุยกันมา
เราขอบคุณกันและกันบ้างปะ
อะไรฮะ
ขอบคุณกันและกันไหมบอกว่าความรักสำหรับจา-เฟิร์สก็
อ๋อได้ได้อ่ะ
อ๋อครับ
เป็นอีกหนึ่งในรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า ผม
อ่ะจะก่อนเหรอโอเคได้ได้ได้
อ่ะ อ่ะผมก่อนก็ได้ ก็อยากขอบคุณที่แบบว่าเขาเรียกว่าตั้งแต่วันที่
<laughs> อืม
cast อะไรเงี้ยก็โตมาด้วยกันเนาะก็แบบว่าก็ได้เรียนรู้กันได้มอบสิ่งต่างๆให้กันไม่ว่าจะเป็นแบบความสัมพันธ์ความจริงใจอะไรต่างๆอะไรเงี้ยความซื่อสัตย์ให้กันอะไรเงี้ยก็อยากขอบคุณที่ให้มาแบบว่าให้มากันเสมอมาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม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 
เปิดละ
ก็ของผมก็จริงๆของผมเหมือนจาเลยแบบ โหผมเป็นคนที่พูดเรื่องอะไรพวกเนี้ยแล้วผมแบบชอบเข้าซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอะผมเพราะแบบผมค่อนข้าง sensitive แบบเรื่องความรักเรื่องแบบอารมณ์ความรู้สึกอะไรเงี้ย คือจริงๆก็อยากอยากขอบคุณคือ ก็บอกตรงๆว่าจริงๆถ้าถ้าเราไม่ได้เจอกันในวันนั้นหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้แบบว่า cast ด้วยกันได้เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมาเจอกันเราก็คงแบบคือผมอาจจะไม่ได้มานั่งสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้หรือไม่ได้แบบมีพี่ๆแฟนคลับมีพี่ๆนักข่าวที่แบบมารู้จักมีใครที่ให้โอกาสเข้ามาในวันนี้ก็จริงๆก็อยากขอบคุณเขาทุกอย่างครับผม
อืม Moment วันแรกที่อยู่ด้วยกันแล้ววันทุกวันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยน
โอ้ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกเลย
อืม
อืม เป็น moment ที่เขาจะชอบชอบเต้นอะไรแบบตลกตลกแล้วกัน
อืม
ถือว่าเป็น moment ที่น่ารักดีอะไรอย่างงี้คุณคุณชอบเต้นไงอ่ะลองสักหนึ่งเพลงไหมล่ะ
อ๋อ โอเค อ่ะนั่นผมว่าแล้ว
<laughs> เราเล่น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 
ไม่พลาดหรอก
เราเล่นนะเราเล่นครับชุดมันไม่อำนวยเนาะ
<laughs> มันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเสื้อมันขาด
อ่ะมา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 
เออ
<laughs> เดี๋ยวเสื้อมันจะขาดไม่ได้
มาไม่ได้
เราเต้นแรงเราม้วนหน้าม้วนเสือเอาข้างล่างในพื้น
เออเล่นลายใหญ่เหรอเราอ่ะ
ลายใหญ่ลาย
เราต้องเล่นลายใหญ่ครับ
เนี่ย
ใหญ่
นี่ไงสู้ไหมอะลายใหญ่
<laughs>
สู้ไหมเต้นลายใหญ่อ่ะ
<laughs> เออ
เอาเฟิร์สอ่ะ
ครับก็ วันแรกที่เจออย่างที่ผมเคยบอกไปก็คือเขาจะเป็นคนที่สุขุมนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเท่ๆ cool ๆวันนี้เขาก็ยังเป็นอยู่ฮะแบบเนี่ยเห็นไหมเขาก็ยังแบบว่าดูแบบ
ไม
หล่อ่เท่เดินไปแล้วคนต้องกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบว่า ก็ยังทุกวันเนี้ยเขาก็ยังแบบว่าเป็นแบบ feel นี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เขาเป็นเหมือนในซีรีส์มั้ย
เหมือน
นิ่งๆพูดน้อย
จริงเหรอ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
พูดน้อยแต่ว่าต้องรอเขาแบบต้องรอ cut โป๊ะอย่างงี้เขาจะแบบ เลยครับ
แต่เฟิร์สนี่คนละขั้วกับซีรีส์เลยใช่ปะ
เฟิร์สจะเป็นคนเงียบจะเป็นคนสุขุม
ไม่ทันนะเฟิร์ส
ครับผม
ไม่ทันนะสิบนาที
<laughs>
ย้อนแย้ง
ทำอะไรทั้งวัน
เออ
ขอบคุณกันไปแล้วเล่า moment ประทับใจกันไปแล้วมันมีบางอย่างที่บางครั้งอ่ะมันมันมันไม่กล้าพูด
ครับ
อืม
ก็คือคำขอโทษ อยากจะขอโทษอะไรกันไหมที่แบบยัง
นะฮะ
อืม
ไม่มีโอกาสได้ขอโทษ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่รู้จักกันมาตั้งแต่ร่วมงานกันมาอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืม มีอะไรที่อยากขอโทษกันไหมที่ยังไม่มีโอกาสได้พูด
คุณจะก่อนหรือผมจะก่อน
ผมก่อนก็ได้
อ่าได้
ขอโทษที่เวลาเวลาเข้าซีนอะไรแบบนี้
อืม
มันเป็นช่วงที่ทำสมาธิแต่ว่าผมจะเป็นคนที่แบบ มันเป็นซีน เอ็น ซี อะเนาะ
อืม
เราจะว่ามันต้องเราเขาต้องทำสมาธิไงผมก็ต้องแบบจิ้มต้องแบบต้องอะไรทำให้เขาแบบหลุดยิ้มอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นบางทีเขาอาจจะตั้งใจมาก
อ๋อผมคิดออกแล้ว อ่าเออเออเออ
อืม
จนเรารู้สึกว่าเอออาจจะไปแกล้งเขาจนเขาแบบโอ้เสียความตั้งใจหรือว่าเสียสมาธิอะไรไปก็ขอโทษครับผม
อ๋อครับดีมากครับลูก
เออ เออขอโทษที่พูดให้ขอโทษอ่ะ
ไหว้พระเถอะลูก
<laughs> เฟิร์สอะไรอยากขอโทษอะไรจาไหมฮะ
ฮะ ผมก็คงก็คงเป็นเรื่องจิปาถะทั่วไปครับผมเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบว่าค่อนข้างจะเอาแต่ใจนิดนึงเป็นคนที่เอาแต่ใจแบบว่าเป็นคนที่แบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอวยพรวาเลนไทน์แฟน
จุกจิกจุกจิกนิดหน่อยนะก็คือแบบว่าไม่ค่อยเอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอาจจะขอโทษที่แบบว่าอาจจะเรียกเรียกว่าเป็นทำให้เขาหงุดหงิดละกันแบบอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็จะแบบเฟิร์ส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 อยู่ดีก็คือ <laughs> มันก็กลายเป็นว่าเราติดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ เออแบบต้องคอยมานั่งง้อคอยแบบเอ้ยเฟิร์สเอาอะไรไหมเฟิร์สแบบเอ้ยเป็นไรเปล่าคอยทักคอยถามตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออขอโทษละกันเราจะแบบว่าไม่ดื้อไม่ซนแล้ว
อ่า อืม
อืม
อืมประมาณนั้น
ก็แสดงว่าเขาตามใจเรา
ใช่เพราะ
ตามใจและ spoil
เขาเป็นคน ตะโอ้โหทุกคนจะแบบจะ
<laughs>
spoil อีกแล้วนะอย่างเงี้ยบ่อยๆก็เราก็อ่ะก็ชอบครับเราชอบให้
อืม
spoil
ไม่เคยงอนกัน
อ่ะแล้วเรารู้ไหมว่าถ้าเฟิร์สเอ้ยเอ้ยถ้าจางอนเรารู้ไหมเฟิร์ส
รู้ครับเราเราอยากให้เขาเราเราตั้งใจเขาอันนี้อยู่แล้วเวลาเขาแบบเอ้ยเฟิร์สเป็นอะไรล่ะอ่าได้ได้เข้าทางเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนนับครั้งได้เลยว่าเราง้อเขากี่ครั้งแต่ว่าเขาเขาง้อเรากี่ครั้งเรานับไม่ได้เพราะมันเยอะมากหรือว่า
ผมใช่เพราะผมผมเหมือนผมติดอะไรอย่างงี้มากกว่าก็เลยเนี่ยก็เลยอยากจะขอโทษที่แบบว่าเออ
เราอืมเราดูจากอะไรถ้ารู้ว่าอ่ะจามันงอนละอย่างเงี้ยเราดูจากอะไร
เขาเขานิ่งเสมอต้นเสมอปลาย
เออ
เขาจะสุขุมแบบ
ขั้นสุด
มันมีขั้นกว่านี้เหรอ
โอ้ เหนียวแน่นนะพี่
ไม
อย่างนั้นคือ
่ <laughs>
อืมเลยเราก็จะอ๋ออ่ะแต่ว่าเราก็จะแบบค่อยๆอ่ะแบบว่าค่อยๆแบบสะกิดค่อยๆแบบอะไรเคลียร์ๆอย่างงี้แต่แบบสุดท้ายเดี๋ยวเขาจะหายเองหายงอนเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ติดนิสัยไงก็เออก็อยากขอกราบ
จะ
เราคิดเราคิดไหมว่าเราจะเข้ากันได้ขนาดนี้เพราะแต่ละคนก็เหมือนมาจากคนละขั้ว
ขอโทษ คนละขั้วใช่ไหมครับ
เออ
มันเหมือนที่จาเคยบอกอะไรนะหาดทรายต้องมีทะเลทะเพราะเพราะมันมันจะไม่เป็นทะเลอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันมันเข้ากันในความที่แบบไม่ลงตัวแบบผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนเป็นธรรมชาติที่แบบไปเองอะไรเงี้ยพี่มันมันไม่ต้องแบบคิดว่าแบบตรงเนี้ยมันถึงจะเข้าล็อกนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนมันไปกันเองไปด้วยด้วยธรรมชาติด้วยเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วจะคิดเหมือนกันยังไง
เออคิด อันนี้ขอคำขอขอคำถามอีกที
คำถามคือว่าคิดไหมว่าเราจะเข้ากันได้ขนาดนี้
ผมไม่เก็ต อ๋อ
อืม
คือผมว่าเรื่องเรื่องนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้โฟกัสเลยมันโฟกัส
อืม
การที่แบบเราปล่อยไปตามเวลามากกว่ามันเหมือนว่าเราเราต้องเรียนรู้แน่นอนว่าเราเรารู้จักสิ่งใหม่ๆรู้จักเขารู้จักอะไรเงี้ยมันก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยครับก็ไม่ได้โฟกัสเลยว่าแบบว่าอะไรแบบเนี้ย
อืมใช่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เราไม่ได้คิดว่าแบบต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปของมันเอง
อืม เห็นล่าสุดแบบถ่ายปฏิทินคู่ด้วยกันด้วยนี่ใช่ป่ะ
ครับผม
ครับผม
เออเป็นยังไง moment นั้น
แปลกดีครับ คือมันจะมีเสื้อผ้าใหม่ๆ แปลกๆ น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย มี moment แบบหลาย ๆ แบบให้ให้เราแบบได้รู้สึกอย่างแบบ feel น่ารักอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่เคยเห็นจาที่เป็น feel แบบน่ารักใส่เสื้อสีชมพูทำตัวน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ค่อยเห็น มี feel แบบ dark dark อะไรอย่างเงี้ย ก็
อืม
มันก็เป็นเป็น feel น่ารักแบบในหลาย ๆ แบบหลาย ๆ รูปแบบเพราะเพราะแต่ละเดือนมันจะไม่เหมือนกัน แต่ละเดือนก็จะแบบเป็นชุดนี้เป็น
ใช่
concept นี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็นกี่ชุดทั้งหมดสิบ
สิบสอง
สิบสองครับ
สิบสองเลยเหรอ
เอ้ยสิบสามเพราะมีหน้าปกหนึ่ง
ใช่สิบสาม ใช่ครับ
อ่าอันนี้คือแบบทำให้แฟนคลับด้วยหรือยังไงเอ่ย
ใช่
ใช่ครับ
เออเอาไป
ทำขาย <laughs> ต้องเรียกว่าทำ
<laughs> ถือโอกาสได้ service แฟนคลับ
อ่าเป็นใช่เป็นการ
ใช่ครับ
อ่า
service แฟนคลับอย่างนี้
ก็อย่างที่เฟิร์สบอกว่าหลายๆอย่างเราอาจจะไม่เคยเห็นจากเราแบบว่าอย่างผมอย่างเงี้ยจะไปแต่งชุดสีชมพูอะไรแบบเนี้ยมันโดยปกติโดยพออยู่บ้านเราอาจจะไม่ได้ค่อยได้ใส่อะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เป็นอีก
เออ
feel หนึ่งที่ challenge เราเหมือนกันซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ใส่เราต้องใส่ feel ในการถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกดีครับสิบสามชุดหนึ่งวันก็
อืม
สนุกดีครับเปลี่ยนอารมณ์
แบบเต็ม
หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวกันสนุกเลยฮะ
ๆครับ
อ่ะผมก็ก่อนเลยกันนะ
อ่ะคุณก่อนเลย
ก็ อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่รู้จักกันมาตั้งแต่วันแรกเลยหรือว่าเพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยก็
น้ำพริกว่า ยังยังใกล้ละ
ขอบคุณที่คอยมอบความรักให้กันขอบคุณที่
คนเยอะยัง
ส่งความหวังดีต่างๆผมคิดว่าทุกๆวันคือวันที่วาเลนไทน์ของเขาที่เขาส่งของมาให้เราซึ่ง
ร้อนเหรอ เอาเหรอ
บางอย่างเราก็รู้สึกว่าอยากส่งกลับคืนแบบไปเขาเรียกว่าทำให้เขารู้สึกดีขึ้นบ้างมีความ
เออแล้วเขาขับที่ไหน
happy บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
ก็สุดท้ายแล้วก็อยาก
เออเออเออ
เอ่ยคำว่าขอบคุณจริงๆครับว่าที่เข้ามาในชีวิตที่ได้เรียนรู้รู้จักกันอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับก็
เออหลัก
เฟิร์สก็ขอบคุณแฟนคลับทุก ๆ อย่างแล้วกันครับ เพราะว่าเขาเหมือนเขาเอาจริงๆเขาอะเหมือนเหมือนแฟนอะเขาจะ feel feel แบบเวลาคนเป็นแฟนกันจะต้องมีแบบทุกเทศกาล
ติดอะไรต่อ เป็นงานเหรอ
ทุกเขาเรียกว่าทุกวันสำคัญ ทุกอะไรต่างๆที่ที่เป็นวันสำคัญของเรา หรือว่าเราสองคนหรือเฟิร์สอย่างเงี้ยครับเขาจะมีอะไรให้ตลอดมีแบบว่ามีไม่ว่าจะเป็นของไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายหรือว่าอะไรก็ตามเขาจะแบบมีให้เราตลอดเราก็รู้สึก ขอบคุณในความตั้งใจขอบคุณในในความรักไม่ว่าจะเป็นคนไทยชาวไทยหรือว่าชาวต่างประเทศนะครับผมก็ขอบคุณด้อมจิ๋วแล้วกันขอบคุณด้อมจิ๋วที่ support เราตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น food support เออผมอยากจะบอกเรื่อง food support พี่เรื่องเนี้ยมันเป็นแบบว่าเรื่องใหญ่มากคือจริงๆอ่ะแบบขอบคุณมากที่แบบทุกคนส่ง food food support มาให้ทุกๆครั้งเลยที่เราออกงานเงี้ยครับคือมันจะเยอะมากพอมันเยอะมากใช่ไหมครับเราก็จะแบบได้แบ่งแบบอ่ะแบ่งกันกินสองคนแล้วเรายังแบ่งพี่ๆทีมงานแบ่งเด็กแบ่ง แบบหลาย ๆ คนที่อยู่ตรงนั้นก็รู้สึกเรารู้สึกว่า
ใกล้จบละเหลือผลงาน
แบบ พอเราได้อิ่มเราอิ่มกันสองคนแล้วเราก็อยากให้คนอื่นอิ่มด้วยแบบว่าคือของมันเยอะมากอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากที่ส่งมาให้เยอะขนาดนั้นก็คือเราไม่ปล่อยให้เหลือแน่นอน เราจะให้ทุก ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นใครเราก็ฝากพี่ๆป้อมยามอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าทุกๆคนได้ได้อิ่มไปด้วยกัน ก็ขอบคุณแทนเอ่อพี่ๆทีมงานขอบคุณแทนน้องๆขอบคุณแทนจาเนาะแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับที่คอย
ครับผม ครับผม
support เราครับ
ยกแขนไม่ได้
อืม
ติดมือ
<laughs> มันตึง
ติด อุ้ยเรากล้ามโตหรือเปล่
<laughs> ใช
เออมา
า
่
เออ
อ่ะกับผลงานที่ผ่านมาก็แฟนๆค่อนข้างแบบชอบในคู่เรา
ครับผม
moment เราต่างๆเงี้ย
ครับ
เร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรคู่กันให้แฟนๆได้ติดตามกันได้ฟินกันอีกต่อเนื่องไหมจ๊ะ
อื ม ผมมาติด spoil ผมมาชอบ
อ่า
spoil แบบหนักๆจะให้ผมพูดไหม
อ่ะให้ผมพูดเลย
อ่ะ
<laughs> ให้คุณจ๋าเปิดดีกว่า
คนชอบ อ่ะผมเปิดผมเปิดงานแรกแล้วกัน
อ่ะได้ อ่ะให้คุณเปิด
งานแรกก็จะเป็นในช่วงของวันเกิดเรานะครับก็ฝากฝากด้วยนะครับเป็นงานคอเป็นคอไซอะไรของเราเนาะ
อืมอืมอืม อ่าเป็นคอไซใช่ครับผม
ใช่ก็ ใครที่ซื้อปฏิทินก็จะได้เป็นเป็นตั๋วคอไซมาเจอเราอะไรแบบนี้นะก็
จะได้เป็น ใช่
อืม
ฝากด้วยครับ
ใช่
เป็นเป็นงานเป็นงาน meeting
อ๋อ
fansign fansign
fansign อ๋อมันคือ
เออ
มันเคยเป็น fansign แบบเหมือนวันว่างานวันเกิดเราเนาะแล้ววันเกิดใกล้กันเราก็เลยแบบจัดงาน
fansign ใช่
จัดพร้อมกัน
ใช่พร้อมกันอะไร
ใช่ ในช่วงเมษา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้วาง plan ไปถึงไหนแล้วฮะ
อ่า
เออ
อ่ะอันนั้นมันงานอันนี้ครับผมอันนี้เป็นงาน fansign โอเคโอเคก็พอมีงาน
อ๋อ
fansign แล้วก็ยังมีเอ่อเป็นงาน ของเราสองคนเป็นได้ร่วมกันเนาะได้ทำงานร่วมกันก็
อืม
เร็วๆนี้นะครับก็อาจจะมีข่าวดีครับผมก็รอฟังข่าวดีนะครับ
อืม
ครับผม
จะบอกได้ตอนช่วงไหนจ๊ะ
อืม
กลางปีได้ไหม
ช่วงที่ผู้จัดการให้บอก
ใช่
<laughs>
ตอนนี้คือพี่ผู้จัดการนี่จิกขาตัวเองแบบอย่านะอย่า
ไหนพูดชื่อเรื่องอะไรพูดชื่อเรื่องเลย
อะไรนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 หลุดหลุดแล้ว
แต่แน่นอนว่าปีนี้แฟนๆก็จะได้เห็นผลงานของทั้งคู่เนาะ
ครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณมากค่
ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะครับ